ไม่ช่วยกันเลย
โอ้นางเอกเห็นตัวกองทำไมต้องลง รังเกียจ
ไอ้เบลมาเอ้ยไอ้โรคจิต
เฮ้
คำแข็งขึง
ย หายไอเบล
โอ้โห
อะไร
หายเบาๆหลานหน่อย
ใครว่ากูบ้ากูเอาจริงวะเนี่ย
มาเร็วแคมเร็วจริง
เออลักษณะนี้ไม่บ้าแล้วลักษณะนี้มึงหื่นเกิน
คำแข็งขึง
ออกไปดีนะไหมคะ
ตึงเครียดทำเป็นรังเกียจเกลียดกัน
สี่ตัวนั้นของฉันขอ
พระเอกนิด ตัวโกงหน่อย มันก็อร่อยเหมือนกัน
ออกไปดีไหมคะ
เธอชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะเธอ
จงหยุดพูดหยุดทำอย่าใช้ถ้อยคำหยาบคาย
ทำไมไม่ลืมตาวะ
ไม่มีจิตที่สมัย อย่าทำนิสัยดื้อรั้น
แล้วไง
ขอตบมาที่สกปรกไอ้คนลามกตบมัน
ตบจริงเหรอ ตบจริง
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
พี่จูบจริงนะเว้ย
อ้าวเฮ้